สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้องจ๋า หากะสิเห็นแสงแดดเบิดมื้อ ฝนตก แก๊งวัยรุ่น ซิมอนพรไซ ซุมผู้บ่าวมาเผากันอยู่ เพิ่นไถนาตะกร้ามื้อนี้ เจแหล่ เตรียมสิหว่านกล้าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ลุงเลินเพิ่นก็ไถ ตะกร้าเพิ่นก็หลายอยู่เด้ อยู่ 6 ไฮ่ อ้าว คืออย่าฝนตกบักแฮง สาเจแหล่คือบ่มีน้ำ ไถนา จักไฮ่มอน 6 ไฮ่ ไถแล้วทีเดียว ตะกร้า 6 ไฮ่ มันบ่มีน้ำดอกพี่น้อง มันแห้งเบิดแล้ว เตรียมตกกล้าหว่านกล้า เดี๋ยวฝนตกรอบหน้าเขาเจ้าก็หว่านกล้าแล้ว สำหรับคนที่เขาเจ้าบ่มีน้ำเนาะ เขาเจ้าก็ถ่าเอาน้ำฝน เพราะว่าสาเจแหล่น้ำก็น้อยเดียว หมู่เพิ่นมาไถซอย เขาเป็นผู้บ่าวแล้วพี่น้อง ซุมื้อนี้ไปกับหมู่กับพวก กลางคืนหมู่ก็มาสู่ไป บ่ค่อยได้อยู่แล้วก็บ่ค่อยเห็นเขาช่วงนี้ ตะกร้า เจ๊แหล่เพิ่นเนาะ เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็ไถไว้ ช่วงปลายๆ เดือนนี้เขาเจ้าก็เริ่มตกกล้าแล้ว คันฝนตก ปีที่แล้วนางเฮ็ดนาหลายเด้ นาเขาเจ้าอีกท่งหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ด แต่ว่าปีนี้นะเจ้าของเขาเฮ็ด เพิ่นก็สิเฮ็ดแต่นาเจ้าของ เจ๊แหล่นี่เพิ่นเฮ็ดนาอันสองแถว ยายลีนี่เฮ็ดนาแถวเดียว ปีที่แล้วนางได้ข้าวหลายเด้ 200 กว่า แม่นเกือบ 300 นาหว่านเขาเจ้าก็หว่านแล้ว นาดำเขาเจ้าก็เริ่มทยอยไถ ไถไว้ ส่วนใหญ่ก็นาดินทราย ผสมดินทราย ก็เลยไถง่ายอยู่ บ่ค่อยมีหญ้าพร้อมเด้ ปีนี้เจ๊แหล่เพิ่นก็เฮ็ดนาอันสี่แม่ลูกเพิ่นนั่นล่ะ กับซิมอนพรชัย เพราะลูกสาวเพิ่นน่ะไปทำงานกรุงเทพฯแล้ว ไปทำงานอยู่ขอนแก่น แต่ว่าเรื่องคาดเรื่องไถนี่ เขาเป็น เขาถนัด เขาเฮ็ดได้ซุอย่าง ยามดำนาก็ลงตั้งแต่ตี 4 ตี 5 เอาเฮ็ดหยังเจ๊แหล่
อ้อมฮั้วไว้ งัวบูกินเฟือง สบายดีพี่น้อง ผูกงัวพี่น้อง
ฮั้วเฮ็ดใหม่ซะ เอาฝนตกมันบ่มีหลังคา มันสิบ่ออกเห็ดซะบ่ คอกเฟืองนาง คอกงัวนาง แต่ว่างัวนางหลายโตเด้ ตะกร้า ไว้หว่านกล้าหว่านข้าว 6 ไฮ่พุ้นเด้ ตกเผื่อไว้ ปีแล้วเพิ่นก็เหลืออยู่ เฮ็ดนาสู่ปีเฮาฮู้ว่าตกกล้าหลายปานใด พอบ่ขาดบ่ ซุมื้อนี่ก็ติดเพื่อน ตื่นเช้ามา ค่ำมา ก็หมู่รับ หมู่มารับ แล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสระนางยังบ่มีน้ำเด้ เพราะมันแห้ง นี่ คันแม่นสูบน้ำตกกล้าดำนากับน้ำบ่พออีก ยังบ่ทันได้ตะเว็นตกซ้ำ เขียดเริ่มฮ้องแล้ว มืดฝนเบิดมื้อฮะ ก็สิมาแดดช่วงค่ำ อันนี้น้ำมันไหลมาในทางพี่น้อง นาลุงเลินเพิ่น ตรงนี้มันก็เลยน้ำหลาย เพิ่นไถหุดตะกร้าไว้ เตรียมหว่านกล้า ไถไว้ 4 ไฮ่ เสียงเขียดจะนาฮ้อง แต่ว่าปลามีอะไรพี่น้อง ปลาลงมาวางไข่แล้ว ปลาออกจากสระ ปลาเข็ง ปลาดุก ปลาค่อ ว่าแต่ฝนตก แต่ว่าปีนี้เพิ่นก็เฮ็ดนาสองที่เนาะ อยู่นายายรวยแหน่ที่หนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดหลายกว่าเก่า เฮ็ดนาสองเฒ่า ส่วนใหญ่เพิ่นก็จ้างเนาะ ส่วนใหญ่ก็จ้างแหน่ ลูกชายเพิ่นฝากเงินมาให้จ้างบ่าวโก จ้างหลกกล้า จ้างดำนา แต่ส่วนใหญ่เวลาเกี่ยวน่ะบ่ค่อยได้จ้างดอก ญาติพี่น้องซอยกันเอง นาบ่าวหมีก็ส่วนใหญ่เกี่ยวข้าวบ่ได้จ้างเด้ เกี่ยวเอง จ้างเฉพาะตอนดำนา เพราะว่ามันฟ้าวนำน้ำ บางทีก็บ่มีน้ำจั่งซี้ จ้างหลกกล้า จ้างดำ อยู่บ้านบ่าวหมีเขาก็จ้างดำนาวันละ 200 จ้างหลกกล้าก็สองมัด 5 บาท ก็ถือว่าแพงได้ส่ำนี้ จ้างเกี่ยวข้าวก็วันละ 200 แต่ว่าเขตนี้นะมีน้ำเบิดเนาะ นี่มี แต่ลุ่มลงไปน่ะก็บ่ค่อยมีน้ำ มีก็แห้งเบิดแล้ว เมื่อคืนนี้น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน แต่มันแห้ง ดินมันเริ่มอิ่มน้ำแล้ว คันมันตกอีกรอบก็สิหลายอยู่ ตกกล้าก็สิได้มาเฝ้ากล้าได้บัดนี้ เฝ้าไก่ เฝ้างัว ตกกล้าก่อนหมู่โลด เวลาดำมันจะง่าย จ้างดำก็บ่อึดคน คันดำพร้อมหมู่ ดำหล้า หาคนงานยากอีกเนาะ ถ้าดำก่อนหมู่แล้วไคแน่บ่อึดคนงาน เพราะว่าเจ้าอื่นบ่ทันได้ดำจั่งซี้ เวลาจ้างดำนาอีหลีนะ หาคนแถวบ้านบ่ได้เด้ ถ้าจ้างก็คือต้องจ้างแพง วันละ 300-400 มันหาคนงานยาก ส่วนใหญ่ไผกะเฮ็ดนาไผเฮ็ดนามัน คันจ้างก็ไปเอาไทบ้านอื่นพุ้น แต่ละปีก็ไปเอาไทบ้านที่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาปี บ้านเขาเจ้าน้ำท่วม เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ด เขาเจ้ามากินอยู่นอนนำ ก็วันละ 200 คันดำก่อนหมู่น่ะบ่อึดคนงานเนาะ เพราะเขาเจ้าบ่ทันได้ดำ เขาเจ้าก็มารับจ้างซี้ ส่วนใหญ่ก็ตกกล้าพร้อมกัน ดำนาพร้อมกัน แล้วมันหาคนงานยาก นี่ 4 ไฮ่ ไฮ่ตะกร้าเพิ่นเนี่ยนี่ เมื่อก่อนก็ตกในสวน เพิ่นว่าหญ้ามันหลาย เพิ่นเลยออกมาหว่านกล้าข้างนอก บัดค่ำมาพอแดด น้ำหลายก็ไถยากเด้ ไถหุด หลังจากที่ปลูกถั่วดินเบิดแล้ว ก็ทำนาต่อ เกี่ยวข้าวแล้วก็สิได้ปลูกอีกเนาะ ปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วดิน เสียงเขียดฮ้องแล้ว ปีนี้ฝนตกสา ฝนตกอันหล้าพี่น้อง ตกซ้า ดีแต่ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ ซั่นละบ่มีน้ำ เฮ็ดนาสองเฒ่าเพิ่น แต่ว่าปีที่แล้วก็ได้ 100 กว่ากระสอบ 136 สอบ นี่ นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ เริ่มแล้ว เริ่มไถนา ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี